สามเสาหม่องนี่แหละ
สาวไบเพิ่นบ่ได้มาบ่แม่ปะ
บ่เห็น
บ่เห็นจักมื้อแล้วนี่
ตั้งแต่พุ่นแหละ
ตั้งแต่เพิ่นมานอนตะกี้พู้
โดย
โอ้ไปทางไหนเด้นี่
ถ้าว่าลุงมันเฮ็ดเฮือนแล้วนี่จะให้ไปสืบเบิ่งบ้านผัวมัน
สิให้พ่อลุงน่ะไปสืบเบิ่ง
แม่
สืบเบิ่งหลานเนาะ เอาเดี๋ยวสิถามพ่อลุงเพิ่นก่อนจักเล็กจักน้อย เนาะพี่น้องเอ้ยเอาเป็นเอาคลิป
ปีนี้เฮาก็จะฮู้
โอ
หลานเฮาเป็นแนวนี้
้ โอ้โดย
เฮาก็บ่เชื่อใจทางบ่วางใจคนเว้าพื้น
แม่นไป
ขนาดลิ้นในปากก็ยัง
อีตนหลานอยู่บ่เจ้าเห็นหลานเป็นแนวนี้ หึ
อีต้น
อีตน โอ้ย
ก็ เป็นอย่างนี้
เนาะพี่น้องเอ้ยเห็นหลานเป็นไปเห็นเราไปเป็นแนวนี้ก็อีตน สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะฝั่งลาว ฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องแฝดน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ พ่อแฝดก็เข้ามาบ้านป้าวอน เนาะพี่น้องเอ้ย 11 โมงปลายพี่น้องเนาะซื้อกระปุงกับข้าวมาให้เพิ่น เนาะพี่น้องเอ้ยกินตอนเที่ยงตอนเพลตอนสวยนี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมีหลายๆยุ่งหลายๆอย่างเข้ามากับเบาจอยเบาลิพี่น้องเนาะ ซื้อมา ว่าสิให้แต่เพิ่นกินนี่แหละพี่น้องเนาะแบบกินซุ้มกันว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงาน ก็กินถ้าว่าอยากก็กินนำกันก็ได้ซื้อมาหลายหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ กินแบบซุ่มแซวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เว้าหลายยายห่าง เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะยินผ่ามาก็อยู่เฮือนป้าวอน ใหม่มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะมีส้มหมูแล้วก็มี ลาบซีนพี่น้องเอ้ยเนาะซีนลาบซีนสองชุด แล้วก็มี ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปิ้งไก่เซโน อันนี้น้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำมันไว้ให้เพิ่นทอดไข่ทอด ซินดอดที่ว่าเอาซื้อมามื้อนั้น ทางห้านเวียดเพิ่นลืมเอาใส่ถุงให้ เอาจ่ายตั้งแต่มื้อนั้นแหละพี่น้องเอามาเอานะเพิ่นเนาะ โอ้พุ่น พี่น้องเอ้ยขุดเรียบร้อย อ้าวผู้ใดเด้ช่างเพิ่นบ่นี่สบายดี
บ่แม่นเจ้าสบายดีบ่แม่นสร้างดอกมาเล่นน้ำน่ะบ่าว
โอ้ มาเล่นน้ำละบ่าว
เห็นเพิ่นเฮ็ดเวียก
ย่อเสาซอยบ่
เออก็เพิ่นบ่ทันใช้เนาะเพิ่นใช้ก็สิจับสิบายนำเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
ข้อยเองก็เป็นคนทุกข์ยากคือกันแหละบ่ได้มีหยังดอก
อยู่ไสเฮือนอยู่ไสเจ้าน่ะ
พูนอาศัยอยู่เถียงนากับเจ้าพูนเถียงนาป้าอยู่ตีนบ้าน
อยู่นาป้า
อาศัยเถียงป้าอยู่
โอ้ดินดอนตัวเองนะบ่มี
บ่แหละบ่มี
แม่นบ่
แม่น
เออซื้อจังไดเจ้าขออนุญาตถาม
ความจริง ชื่อจ้อยชื่อจ้อย
ไอ้จอย
แม่นแหละ
มาซอยพ่อลุง
ก็บ่ได้ว่ามาซอยแล้วเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็
มาเล่นบ่หรือว่าจะได
เล่น
มาเล่น
มาแวะเล่นเห็นน่ะบ่าวเป็น
โอ้
ผู้ขั้นผู้คั่วแหละคนเคย
โอ้มาแวะเล่นแต่บัดนี้เห็นเพิ่นย่อเสาเลยสิย่อซอย
ก็สิมอไปหั่นแหละ
โอ
บ่ทัน้ว่า
มาเล่น
ก็ต่างอยากซอยกันไปนี่แหละยามว่าง
<laughs> เอาว่าง่ายๆเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็มาเล่นแล้วก็มาซอยเลย
มาซอยกันไป
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
เจ้ากินแล้วเจ้าเจ้า
กินละ
กินแล้วกินแล้วลงมาวังหันจักเที่ยงจักเพลจักเช้าบ่ฮู้
ข้าวเที่ยง โอ้ มาบ่ทันช่างบ่จักชานี่พี่น้องเอ้ย คือว่า11โมงกว่าเนาะ
นั่นแหละ เอ็ดโมงกว่า
โอ้ยเอ้า
น่า
กำลังบ่ทางน่ะสบายดีทักทายสบายดี
สบายดี
โอ้ยผู้ดีหันหลังใส่ผ้าเข้ากำลังออก
กำลังออก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กำลังออกเลย
ไปขึ้นอีกเด้นี่ผู้มีกับข้าวเด้นี่ผู้
อิ่มเลย มาโอ้
ลาบมีลาบพร้อมนี่ผู้มีปิ้งไก่ เนาะพี่น้องเอ้ยมีห่อสมหมูพร้อม
เฮ้ยหัวหน้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โดยอยู่ดีไม่แห้งเอ้าพ่อลุง โอ้นี่
แล้วบ่
น้ำมันพร้อมไว้ทอดไข่ทอดหยังเนาะโอ
แต่มีเจ้ากินบ่เนี่ย
้
หน่วยงานนี่ค่ะ
ฮะ
แต่มีเจ้ากินบ่
บอสมาชู้กันกินนี่แหละตะกี้ว่ามากินชุ้มกันหลายคนว่าซั่นนะ
เห็นดี หน่วยงานนี่ก็เห็นดีเห็นพร้อม้
โอ ได้หยังกินข้าวกับหยังซะนี่
มีลาบเทาลาบ
ลาบเทาลาบ
เราเข้า
ปลา
ลาบปลาลาบเทา
เราเข้า
โดย
กับผักกระเดาลาบปลาโอ้กะคักแล้วเนาะ
แม่นะบอกชัวนะ
ขายยังไม่ลาบชิ้นนะ
ขมอำลำ
ขักปานหยัง
เอ
เพิ่นมาได้
อ
มันแก้ไขความทุกข์ยาก
โอ้ยโดยเป็นจะได้มาอันนั้นบ่มาซอย
มาซอยเพิ่น
มาซอย
โอ
มาซอ้ยเพิ่น
มาซอยเพิ่น ทางพ่อลุงไปหาแล้วมาซอยกันบ่
มา แม่แหละมาแทกมาเห็ดนี่แหละมาขอบมาขึงนี่แหละ เห็ดซอยเพิ่น
โดย
นะ แต่บ่ได้ว่าจ้างว่าวานดอกหา
หากันเนาะ
กันซอยกัน
นี่แหละต่างคนต่างบ่มี
ต่างคนต่างบ่มี
หากัน
หากันคือจะเจ้าซอยแล้วก็เฮาก็ซอยไปน้ำคือกัน
เนาะ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
บางนั้นซอยมันแน่บางนั้นก็ได้
ฮะ
ฮะ
เป็นจังได
โอ้อัตขัดเลย
ผู้นั้นน่ะไดไอ้จ้อยบ่
โอ้ ไอ้จ้อย
โอ
อัตขัดเลย
้
เข้ามาเบิ่งสภาพตัวจริงนะระบบพื้นฐาน อัตขัดอยู่
ถือว่าเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากอีกครอบครัวหนึง
โอ้ครอบครัวถึงยากครอบครัวหนึ่ง
โอ
ถ้าเพิ่น
้
ยังล่ะค่ะ
ดีกหันก็สิไข่กว่ามันอยู่
ดินดอนตอนหยาบ่มี
เพิ่นนี่
เราอยู่บ้านไหนก็พ่อลุง
บ้านละทึงเท่านี้แหละ
อยู่ในช่วงนี้แหละ
อยู่นาเทิงแต่ว่า
แม่น
นักชุดอยู่ในนาเทิงก็แม่นลาวผู้หนึ่งบ่
แต่ เพิ่นผู้หนึงแหละ
โอ
คัน
้
ที่ว่าแบบง่ายๆซะ
ภายนี่ มันก็มี มันก็มีมาตรฐานเงื่อนไขอยู่ดอก
โอ
แม่นบ่ล่ะ
้
ผู้ใครแน่เขาก็มีมาแต่พ่อแต่แม่ก็มีทุกข์มาแต่พ่อแต่แม่ก็มีคนสารพัด
คือเจ้าได้ซะจะได้
อ๋อคือพอใครแน่นะว่าใครแหละ
โอ้เอาว่าง่ายๆกับ
ใคร
พออยู่พอกิน
พอกินอยู่พอกิน
อ่า
ให้หน้ากว้าง แม่นบ่ล่ะ
โดย
วันนี้มัน คนตกอับนี่ก็หลายเลย
โอ้
หากใครกว่าบักนี่อยู่บักนี่นักเลยหมอนี่
หนักเลย
นักเลย
แล้วก็ ลูกเมียก็มีบ่หรือว่าจะได้
มีลูกมีเมีย มีพ่อเฒ่าไปเฒ่าตายไปละ
ให้หน้าตากล้าบ่มี
ให้หน้าตากล้าก็ บ่มีแหละหมอนี่ คันว่าพอปันดงให้กัน บ่ได้ไปเฮ็ดบ่คือว่าได
ให้ป้าหวังเขาไปเบิ่งหลายเทื่อ
เนาะ <laughs> เราจังสัมภาษณ์ วิถีชีวิตเพิ่นอีกเทื่อนึง
วิถีชีวิต คนเฮาก็บ่เหมือนกันได้
แม่น
บ่เหมือนแล้วก็แตกต่างมันก็ต่างมาแต่ผู้มันต่างแต่มื้อนี้คือพอมันว่ากี่คุยหรอก
เนาะมาบ่ทันเพิ่นผู้ดีเพิ่นนั่น
พ่อมัน
ตกวงกันยา
คือพอมันว่าแล้วพอไปพอมาพอกินพออยาก
โดยธรรมดาสามัญสำบ้านเมืองเฮาเนาะ
บ้านสามเมือง
เฮ็ดนากินข้าวธรรมดา
นากินข้าวพอเฮ็ดพอหาก อยู่ดีไม่แห้งเฮาก็ไปหารับจ้าง
โอ้แม่นแม่นแม่น
ไปหาเอาเงินผู้ใดน้องไปจ้างเพิ่นก็เฮ็ดให้เขาเขาก็เอาเงินให้เฮา
โอ้
นะ
โดย
ซ้ำหมอนี่ว่าลูกยากเขาบางคนนี่ เจ้าลูกยากรู้จักหรอก <laughs> พอก็มีลูกอยู่ลูกชายห้าคนผู้ชายเบิด
โอ้ทางพ่อนี่ไหน
พ่อนี่แหละ
โอ้
แต่สภาพลูกข่อยก็บ่คือมันหรอก
โอ้
ก็บ่ได้มี <laughs> บ่คือกันนะ
โดย
แม่นบ่
โอ้ถือว่าใหญ่เติบได้นี่เนาะ ขุดแล้วกะว่าจักแมตจักแมตนี่
นี่ว่า
แม่น
6 6 คูณ 6นะวัดนี่
6คูณ 6
6 คูณ 6
โอ้
เพราะว่าไว้ให้มัน4 เมตร มันจะได้ตัดต่อ มันกระเทิน
6คูณ 6
ของไม้4 เมตรเนาะ
ใหญ่เติบได้นี่เนาะ
มันจะได้ตัดออกเมตรนึงมาต่อโยใหญ่แล้ว สำนี่ก็ว่าโยพออยู่แล้วเฮือน
ไม้4 เมตร
คันว่าเฮือนคือโบราณคนเอิ้นก็เฮือนยาวนะ
สิได้ตัดออก
ตัดช่องตัดเมตรนึง
ต่อได้เนาะ
อ้าวมาต่อ
ต่อมันต้องต่อซ้นกัน
ชนกันของ6 คูณ 6ปัดไม้เจ้ามีแต่4 เมตร
แม่นไม้4 เมตร
4 เมตรก็ได้ตัดออกเมตรนึงเนาะ
แม่น
มาต่อ6 คูณ
ต่อมันต้องต่อกลางเด้สองเส้น
แล้วต่อสีเสาแล้ว
แม่นมันต่อข้างยังบ่เป็นได้
เป็นได้
มันบ่แน่น
ตรงกลางก็บ่ได้แล้ว มันต้องต่อมัน กับเสารถ
โอ้
แม่นบ่มันก็แน่น
<laughs> แม่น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 
เขาก็เน็บเล็กตะปู
โอ้ถือว่าใหญ่แล้วก็สูง
เออ
สูงสูง
สูง
<laughs>
ก็เมตรกว่าเมตร80
เออ
กล้องมันเนี่ย
อืมๆๆๆ
แต่ดวดมันแต่คางขึ้นไปก็2 เมตร
อ๋อ
ผมมัน4 เมตรได้เพื่อเขาพังลงอีกแหน่
แม่น
ของ4 เมตรกับช่วงลุม2 เมตรช่วงเทิง 2 เมตร
เบิ่งได้ไหมมาเลยเมื่อคืนเนี่ยจะว่าเพิ่น
อืม
มันกับช่องลุมก็สิต่ำกว่าจักหน่อย
นอน เมียนจะกระบอกขาเมียนจะกระบอกขา
โอ้เมียนไม้เนาะ
โอ้ย ทิ่มอยู่กลางเดินเลยจะเสียดึงเข้า
โดย
โอ้บ่ได้แล้ว
ในอีก
โอ้เพิ่นมากองไว้นี่บ่ โอ้ โอ้แล้วจะมาไว้เอง
โดย
โยแนวมันแล้วเขาก็เก็บกำนั่นแหละ
โอ้ แม่นล่ะ
เก็บกำแล้วมาเลย
เก็บแล้ว
แม่นแล้วพ่อลุงเอ้ยแนวใดมันบ่คักบ่แน่เฮาก็เมียนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเด้เด้เป็นไม้เฮาเด้เด้เจ้าก็
บ่เมียน เมียน อ้าว เอาแล้ว
โดย
เมียนเอา
บ่ติเพิ่นเลย
เจ้า
อืม
บุญหัวลายแล้วว่าได้สักนี่
เพิ่นมาส่งผู้เดียวเนาะ
<laughs>
เพิ่นก็ผู้เดียวมา
<laughs> โย่เลย พอได้สู้เองหมดเลย
แม่น แม่นแม่นแม่น
โอ้บุญหัวลายแล้ว
แม่น
มีผู้ช่วยสักนี่อ่ะฮิปเมียน
ก็ คือแบบนี้แหละคือเอื้อยเพิ่นผู้เพิ่นซอยเพิ่นก็มีงบประมาณก็ทวิตเพิ่นว่าสิซ่อมแซมเนาะ
โดย
ว่าสิซ่อมแซมเฮือนให้แหละเบิ่งไปอันใดมันก็เพอันใดมันก็นั่นแหละเพิ่นก็เลย เฮ็ดให้ใหม่หั้นนะงบประมาณก็เลยแบบอันนั้นแหน่
แม่นแล้ว
โดย
ก็มีแต่พ่อว่าซื้ออุปกรณ์มาให้พ่อลุงน่ะเฮ็ดเอง แล้วก็เฮ็ดบ่ได้ก็หาพี่หาน้องหาหมู่หาคู่แบบนี้แหละเฮ็ดซอยหั้นนะ
คือพอมาสิละ ซอย
ส่วนว่างบประมาณสิไปจ้างก็ มัน
มีโอ
บ่หลายหั้นนะพ่อลุงเอ้ยก็อยากให้เจ้าค่อยเฮ็ดไป
บ่หลาย
โดย
เฮาแน่เพิ่นแน่
แม่น
นั่นแหละ แล้วก็สาธุ ได้สามีฮะ
เออ แม่นแม่น เนาะเอาเดี๋ยวสิไปหาป้าวอนนี่ก่อนเด้อพ่อลุงเด้อเอาสำบายดีเนาะ
โอ้ ไปอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยเอาขออนุญาตยาก
สบายดีอ่ะอยู่ดีมีแฮง
โดย
ไปเลย
เอาสำบายดี
สบายดีคือกันดีขอเหยียดแขงเหยียด้ขาเด้อ
โดยโอ
คือพอเถอะ
โดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจจุลีใจดีเอ้ยขออนุญาตบาด
ให้แน่
<laughs>
คำเหยียดแขงเหยียดขาก่อน
ตั้งกล้องไว้ก่อนพอแผดก็ได้อึ๊บ
บ่ได้อันนั้นปานใดคือพอ
เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นได้ป้า
อยู่ใครกว่านี้
ดีใจบ่
ดีใจแล้ว
ดีใจดีใจ
จนว่านอนไม่อยากรับคนละเมื่อคืนนี้ยังเขาหลักใหม่
คือจอยหันซอยมันนะ
เห็นไหมมาน่ะได
เห็นไหมมายังเขาหลักใหม่จนโอ้ย
ดีใจเขาก็ดีใจน้ำ
เห็นบ้าเห่าน้อยหนึ่งก็โอ้ยลุกไม่ลุกมาเลยไปเบิ่งใหม่นะ ก็เอาไปตัวหนึ่งเขาก็เสียดายได้ป่ะ
<laughs> เอ้ยโอ้ยแม่นแล้วไปป่าเอ้ย
ตัวนี้ก็ที่ตักที่เทียนอยู่
แม่น
ดังไพ่นานและบนคุดขุม
อืม จูไฟผิงเนาะมันหนาวเนาะป้าเนาะ หนาวแล้วก็จูไฟผิงอิหยังเลยหั่นนะ
เอื้อนก็หักนะอย่างนั้นหรอก
กินข้าวกับหยังสปามื้อนี้
คนเราเทิงกันเนาะ
ถ้าลาบปลาน่ะมีลองเบิ่ง
ลองลาปลา
ลองลาบปลา
อื ม
เพิ่นได้เอาเงินให้เอาเงินให้ไปซื้อปลาตองมาลาบไปว่ะ
อื ม
เฮาบ่มีเงินเลยกูจะกินลาบปลาตองไปสิเอาเงินให้เฮา
ลาปลาตอง
ให้พวก ผู้ลาบปลาตอง
อืม <laughs> พากันกินลาบปลาเนาะมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยซื้อมา
พลาดซะ
ช้าไปหน่อยหนึง กะว่า 11 โมงอยู่ได้ 11 โมงปลายหาสิ 12 โมงตรง <laughs> เออ
เราจะกินบ่พอแพ้
เฮ็ดแต่เช้าแล้วก็พวกนี้ก็ไปซื้อปลาตองมาลาบ
อืม อ
ข้อยืก็เฮ็ดกินโลดบัดนี้
ม
ลงไปเฮ็ดกิน
โดย
แล้วก็ป้าจกแล้วขึ้นมาล้างมือกินข้าว
จักคนน่ะแม่ป้ามาซอยนี่
ท่อแต่นี่เด้พอเทือนี่แหละพอเทือน
สอง สองคนบ่
โดย
กับอันอ้ายจ้อยกับนี่บ่
แม่น
กับพ่อ
บ่จอยก็มาจอย
ยังหันว่าปั๊มเสาเพิ่นก็ซอยเบิด
จอยเขาเห็นเขาซอยได้มานะเถิงผู้นั้นเขาก็ซอย
ซอยเขาแหวโลด
มีน้ำใจเนาะเห็นแล้ว
เมื่อผู้นึง
มันบ่แม่นพี่น้องเขาก็ซอย
แว่ โอ้คนมีน้ำใจ
คือข้าวอันนี้เห็นบ่
อืม
เจ้าเห็นก็เขาถูกเจ้าก็ตักมาให้
กินนี่ก็เมื่อผู้นึงแหละเนาะ คนเข้าสะ
อืม
เขาก็แหวเข้าเลย
คนนั้นมาเบิ่งเจ็บเบิ่งโตเขาก็ตักให้
แค่ไหนแต่มันหนา
อืม
ผู้ละโลสองโลแหละ
โอ้
เฮาก็คิดว่าดีใจแล้ว
โดย มาซอยกันพี่น้องเอ้ย <sighs> เนาะคือไอ้จอยเราก็
เฮาก็มีแฮงแล้ว
ได้ยินข่าวว่าทุกข์ยากเนาะผู้นั้นก็ได้ อืม
ทุกง่ายแล้ว
<laughs> แม่นทางอันป้าแต๋วเด้เพิ่นบ่ได้มาซอยบ่มื้อนี้จั่งใด
มาซอยแล้วลูกเพิ่น
โอ
ก็เฮ็ดกำแพง้กันเด้
อืม
ผู้ใหญ่นะ
อืมๆๆ อืมเพิ่นก็ยากเวียกเรือนเพิ่นบ่
เพิ่นก็ยาก
โอ้
แต่กี้เขาก็เอิ้นแต่เด็กๆผู้ซ้อย่อบ่เสามื้อนี้ย่อบ่บ่ว่าบ่ทันได้แป้งคุม
เออ
เขาบ่ได้แป้งคุมจังได๋ช่วยจังน้อยจะค่อยไปเวียก
เออ
แต่พ่อกับลูกเพิ่นไปเวียกบักต่อกับพ่อไปเวียก
เออก็
หมอหล่อก็เฮ็ดเวียกอันนี้
แม่นก็แม่นความเพิ่นเพิ่นก็
ก็แม่นหั้นแหล้ว
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรับจ้างทั่วไปหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าสิอยู่ล้าๆบ่ได้เดะเพราะว่า เพิ่นก็หาพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
แม่น
ข้าวน้ำจำปา ต้องออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอกอีก พากันขุดกันอันนี้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่ว่า บากเสา มีจักเสาสองเสาหรือสามเสามองนี่แหละ
อืม ชาวไวเพิ่นบ่ได้มาบ่แม่ปะ
บ่เห็น
บ่เห็นจักมื้อแล้วนี่
ตั้งแต่พุ่นแหละ
ตั้งแต่เพิ่นมานอนตะกี้พู้
โดย
โอ้ไปทางใดเด้นี่
ถ้าว่าลุงมันเฮ็ดเฮือนแล้วนี่จะให้ไปสืบเบิ่งบ้านผัวมัน
สิให้พ่อลุงน่ะไปสืบเบิ่ง
แม่
สืบเบิ่งหลานเนาะ เอ้าเดี๋ยวสิถามพ่อลุงเพิ่นก่อนจักเล็กจักน้อย เนาะพี่น้องเอ้ยเอาคลิปหน้าซะเดี๋ยวสินั่งถามกับพ่อลุงเพิ่น
ลางเทื่อเขาฆ่าเขาตีเด้เฮาก็จะฮู้
โอ
หลานเฮาเป็นแนวนี้
้ โอ้โดยโดยโดย
เฮาก็บ่เชื่อใจทางบ่วางใจคนเว้าพื้น
แม่นไป
ขนาดลิ้นในปากก็ยังคบแม่นแล้วว่าที่คือขน้อยเว้า
แม่น เอ้า อีตนหลานอยู่บ่เจ้าเห็นหลานเป็นแนวนี้ หึ
อีต้น
อีตน โอ้ย
ก็ เป็นอย่างนี้
เนาะพี่น้องเอ้ยเห็นหลานเป็นไปเห็นเราไปเป็นแนวนี้ก็อีตนทางป้าวอนก็ได้
ต้น
บ่จักความเฮ็ดเนาะจักความซอยแม่นบ่
บ่จัก
ต่างเว้าง่ายๆซะแบบ บ่มีเงินมีคำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากเนาะทางครอบครัวของป้าวอนก็ได้ จักความซอยความเฮ็ดคือว่าหั้นแหละ สมมุติว่าสิเอาเลาไปผากเด้ซะแม่ป้า
ก็ให้ไปผ่าสาธุไปผ่า
ให้ เอาไปบ่
คอยจะเป็นไปพอใหญ่พะลุงไปส่งเขา
ให้พ่อลุงนี่ไปส่งข้าวส่งน้ำ
แม่น
ไปศูนย์รัฐสร้างให้เป็นคนดีเนาะ
แม่น
โอ
คันนี้มีค้นเอาไปต้องสาธุก็จะยอมหันมือ
โอ้ บ่ให้ได้แม่ป้าเอ้ย เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ๆ ก็ให้อยากให้พ่อลุงนั่นแหละก็ร่วมความร่วมมือนำพ่อลุงนำสมมุติว่าสิเอาไปผากไปหยังนี่ก็ให้พ่อลุงนั่นแหละไป
เกือบไปส่งเขา
เป็น แม่นเป็นผู้เซ็น
นี่เด้นี่นี่นี่ ลูกพ่อนี่ก็ไปนี่
โอ้เลาก็เอาไปบ่ลูกเลาก็ โอ้
แห่งตัวสบาย
โอ้เดี๋ยวจักหน่อยสิถามเบิ่งแพงบ่ล่ะวะสมมุติว่าเอาไปหั้นนะ
จัก 3 ล้านหรือ
3 ล้านบ่ อืมเดี๋ยวเราสิถามเพิ่นเบิ่งเนาะ อ้าว
เธอว่าป้านอนพะลออยู่ป้าหาข้าวหากินนี่
โอ
เจ้ารู้จักว่าเขาเป็นแม่เจ้าเจ้ารู้จักเขาเป็นนายเจ้า
้ <laughs>
เขาก็ยังไปบ่ได้ก็ยังก้นทูไปย่อข้าวมันกินเอาติบข้าวนี่ติบข้าว
โอ้ ยโดย
นี่ได้ถ้วยของกินเอามา
อืม
ยังบอก
โดย
นั่นนะ
เอาแล้วก็จะขอความร่วมมือนำพ่อลุงเพิ่นนั่นแหละว่าให้ เซ็นยอมรับเป็นผู้ปกครองอิหยังไปให้เลาแหน่หั้นนะเพราะว่าต้องยอมรับเด้เนาะ
โดย
ญาติหั้นนะ สมมุติว่าสิให้แม่เลาไปนี่ก็ แม่เลาคือสิบ่นั่นแหละเพราะอยู่ไกลกันเด้เนาะอยู่ท่าแขกบ่
ก็บ่วนดอก
เออบ่สนบ่วน เพราะว่าแต่กี้นี่เลาก็อยู่นำเจ้าเนาะแม่ป้า
อยู่
หั้นเด้ก็อยากสมมุติว่ามันเกินไปแล้วแบบว่ามัน
บ่ได้เป็น
เหลือกว่าเหือแรงเราแล้วหั้นนะแบบปะไปก็บ่ดีบ่ อาการบ่ดีขึ้นหั้นนะแม่ป้า แล้วบัดนี้แล้วก็อยาก ปรึกษากันอยากเอาเลาไป ผากไปพังนำพักนำรัฐให้เพิ่นเบิ่งดูแลแล้วก็ รัฐสร้างให้เลาเป็นคนดีเนาะ
โดย
แม่ป้าคิดว่าจะได้ซะ
แนวนั้นแหละขน้อยคิดแนวนั้นแหละ
อืม
คะแนนมีผู้เอาไปขน้อยอันจะช่วยเหลือของขน้อยมีเงินขน้อยเอาไปแล้ว
โอ
บ่ให้ปะไปในนี่ดอก
้ อืม
คันสิว่าละท้าวเถิดก็บ่ได้ตีมันดอก
อืม
ນີ້ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຈັກ ໄດ້ຍິນແຕ່ແມ່ເຖົ້າສອນເວົ້າ ໄດ້ຍິນແຕ່ມັນຫັ້ນເວົ້າ ມັນວ່າບັກເທີດໄປຕີເຮົາ ປ້າເອີຍ. ຂ້ອຍໄປໃນໃດຈັ່ງຕີ ຕີເຮົາຈົນຢາກຕາຍ ມັນວ່າ ມັນຫິວຢາມາວ່າ.
ໂອ້ ສາວໄບນະບໍ່ ລາວເລົ່ານະ?
ສາວໄບຕອນມັນຕັ້ງສະຕິທ່ຽງ.
ໂອ້ ໄອ້ເທີດຕີ.
ໄອ້ເທີດຕີເຮົາ ປ້າເອີຍວ່າ. ແລ້ວກໍຈົກເຂົ້າໄປຍັງເຮົາຖິ້ມຍັງທັບກໍວ່າແມ່ ເຮົາວ່າບໍ່ແມ່ນມຶງທັບບໍ່ລູກເອີຍ ບໍ່.
ໄອ້ຕົນເນາະ.
ຕີເຮົາແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນວ່າ.
ແຕ່ບັດເພິ່ນຕັ້ງສະຕິໄດ້ເດ້ຫະ ເລົ່າຫະ.
ແຕ່ມັນເປັນທຳອິດນະ.
ໂດຍ.
ຜົວຂ້ານ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຕີ ອ້າຍມັນຍັງບໍ່ໄດ້ຕີ.
ໂອ້
ມີແຕ່ຮ້າຍຊື່
ແມ່ນໆໆ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕອນຈັບໄປຜູກຫັ້ນ
ເພາະວ່າມັນ
ຄັນເປັນບ້າ ເປັນບ້ານຳເຖົ້າເທີດນີ້ ບາງເທື່ອເຈົ້າຂ້າເຈົ້າຕີດູ ບາງເທື່ອເສຍເສັ້ນເສຍເອັນ ໄດ້ຖືກເປັນ ແມ່ນ ເປັນບ້າເປັນບົນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ປ້າ ແມ່ນ.
ແຮງຜູ້ຊາຍກັບແຮງຜູ້ຍິງມັນຕ່າງເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຈົ້າວ່າຄ່ອຍຢູ່ ແຕ່ມັນແຮງໃດ໋ ຜູ້ຊາຍເນາະ.
ທຳມະດາຊື່ໆ ໃຄເດ້ ບໍ່ໄດ້ເຈັບບໍ່ໄດ້ປວດ ແມ່ນບໍ່?
ດ່າແຕ່ປາກກໍໄຄຢູ່ ມືຕີນບໍ່ເຕະບໍ່ຕີກັນ.
ອັນນີ້ແມ່ເຖົ້າສອນວ່າ ວ່າໄດ້ສູ້ກໍໄປຈອບເບິ່ງກໍ ໂອ້ ຂ້ອຍໄປບໍ່ໄດ້ ເຖົ້າສອນເອີຍ.
ທາງປ້າສອນນະບໍ່?
ໃກ້ປ້າສອນນີ້ເດ້.
ຜູ້ລາວເຮືອນໃກ້ເນາະ. ແມ່ນ ລາວໃຫ້ໄປຈອບເບິ່ງ.
ລາວໄປຈອບເບິ່ງ ລາວວ່າຄືນກໍຕີມັນຈົນວ່າ ໂອ້ ສ່ຳງົວສ່ຳຄວາຍ.
ກາງຄືນກໍຕີ?
ຕີ.
ໂອ້ຍ ອີ່ຕົນແທ້ເນາະ. ກໍຄືວ່າແລ້ວແຕ່ເຮົາບັດມາຈອບຊົ່ວຄາວແລ້ວເຮົາກໍເມືອ ແບບນີ້ຫັ້ນນາ. ມາບັດເຫັນແຕ່ເພິ່ນບັດຢູ່ນຳກັນແບບຄືວ່າອັນນັ້ນຢູ່ຫັ້ນນາ.
ຄືວ່າຖືກ.
ແມ່ນ ຄືວ່າຖືກຢູ່ ເຫັນຕີກະຄືວ່າ ຫຼືວ່າແຕ່ເພິ່ນຫຍອກກັນບໍ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ ເຫັນຕີ. ແຕ່ວ່າໃນເມື່ອເຮົາເມືອໄປແບບນັ້ນ ຜູ້ເພິ່ນຢູ່ໃກ້ເນາະ ເພິ່ນກະ ຜູ້ເພິ່ນເຫັນເຫດການ
ເພິ່ນຜູ້ຢູ່ໃກ້ ເຮົາເຊື່ອຜູ້ຢູ່ໃກ້. ເພາະວ່າດ້ວຍວ່ານາງສະບາຍເວົ້າຜູ້ດຽວ ເຮົາກໍບໍ່ເຊື່ອ ເວົ້າເພິ່ນ.
ໂດຍ ໂອ້ຍເນາະ.
ລະຄິດແລ້ວ ພໍ່ນາຍເຈົ້າກໍໄປຈອບເບິ່ງຫຼານແດ່ເດີ. ມັນມາກໍຂ້ອຍຊິໄປຈອບ ເຫັນຜົວມັນ ຂ້ອຍກໍຊິບອກມັນ ຊິບອກທາງດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ປ້າ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວກໍມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ພໍ່ແພດຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບໄປກ່ອນ ດຽວຊິຖາມພໍ່ລຸງເພິ່ນອີກ.
ໂດຍ.
ວ່າເພິ່ນຊິເຮັດແນວໃດ ຊິປຶກສາພໍ່ລຸງເພິ່ນກ່ອນ ສົມມຸດວ່າເອົາສາວໃບໄປພັກໄປຝັງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິຖາມພໍ່ລຸງເພິ່ນອີກກ່ອນ ຜູ້ເພິ່ນເປັນຍາດສາຍເລືອດກັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ ພົບພໍ້ກັນໃນ EP ໜ້າເນາະແມ່ປ້າເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງ ໂດຍ ສຳບາຍດີ.